สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Speed Society วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในอาวุธปืนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ นั่นคือ SNTMotiv K16 ปืนกลอเนกประสงค์รุ่นใหม่จากเกาหลีใต้ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อยกระดับมาตรฐานของปืนกลประจำการในยุคใหม่ ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีขั้นสูงในรีวิวนี้เราจะพาไปเจาะลึกทุกมิติของ K16 ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกกลไกภายในสมรรถนะในการใช้งานความปลอดภัยจุดขายที่ทำให้แตกต่างราคาและบทสรุปว่าทำไมปืนรุ่นนี้ถึงน่าจับตามองขนาดนี้ เริ่มกันที่ภายนอกตัวปืนก่อนเมื่อมองแอร์วบแรก K16 ให้ความรู้สึกทั้งแข็งแกร่งและล้ำสมัย โครงสร้างหลักผลิตจากอลูมิเนียมอลลอยเกรดสูง ผสมกับโพลิเมอร์เสริมแรงทำให้มีความแข็งแรงแต่ยังคงน้ำหนักเบา พื้นผิวเคลือบด้วยสารเคลือบด้านแบบ Tactical Finish ที่ช่วยลดการสะท้อนแสงและป้องกันรอยขีดข่วนในสภาพสนามรบ ตัวปืนถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อให้ควบคุมได้ง่ายและถือยิงได้มั่นคงแม้ในระยะยิงต่อเนื่อง จุดเด่นคือพานท้ายแบบปรับได้รางติดอุปกรณ์แบบพิกาตินนี่และ MLOK ผสมผสานเข้ากันอย่างลงตัวผู้ใช้สามารถติดตั้งกล้องเล็งเลเซอร์หรือไฟฉายได้ตามภารกิจส่วนระบบป้อนกระสุนยังคงเป็นแบบสายพาน แต่เพิ่มช่องมองใสที่ทำให้ผู้ใช้ตรวจสอบจำนวนกระสุนได้อย่างรวดเร็ว ลำกล้องแบบร่องเซาะช่วยระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น และยืดอายุการใช้งาน ภายนอกของ K16 ไม่ได้สวยงามเพียงรูปลักษณ์แต่เต็มไปด้วยความคิดทางวิศวกรรมที่ออกแบบเพื่อการรบจริง ต่อมาที่ภายในตัวปืนหรือหัวใจหลักของระบบ K16 ใช้ระบบแก๊สแบบลูกสูบช่วงสั้น Short Stroke Gas Piston รุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งช่วยลดแรงถอยหลังและลดการเกิดคราบเขม่าในระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพ กลไกลูกเลื่อนและโครงปืนชุบผิวพิเศษเพื่อลดแรงเสียดทานทำให้การทำงานราบรื่นแม้ในสภาพแวดล้อมที่ฝุ่นหรือโคลนมาก กลไกภายในถูกออกแบบให้ถอดประกอบได้ง่ายโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษ เหมาะสำหรับการซ่อมบำรุงภาคสนาม ระบบการสะเทือนภายในยังช่วยลดแรงสั่นสะเทือนขณะยิง ทำให้กลุ่มกระสุนแน่นและคงที่มากขึ้น ไกปืนได้รับการปรับแต่งให้มีจังหวะเรียบ ลั่นนิ่งและตอบสนองไวระบบภายในทั้งหมดถูกออกแบบให้ทำงานได้อย่างเสถียรในทุกสภาพภูมิอากาศ ตั้งแต่ทะเลทรายที่ร้อนจัดไปจนถึงภูเขาที่หนาวเย็น ต่อไปคือสมรรถนะการใช้งานจริง K16 ใช้กระสุนขนาด 7.62 x 51 มิลลิเมตร NATO ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ใช้กันทั่วโลก ทำให้สะดวกในการจัดหากระสุนและการซ่อมบำรุง อัตราการยิงอยู่ที่ประมาณ 700-800 นัดต่อนาที ซึ่งเป็นจุดสมดุลระหว่างความเร็วและความแม่นยำ ระยะยิงหวังผลอยู่ราว 1,000 เมตร ถือว่าอยู่ในระดับปืนกลสนับสนุนระยะกลางถึงไกล จุดเด่นคือการควบคุมแรงถีบได้ดีมาก ระบบแก๊สแบบอัตโนมัติของ K16 จะปรับแรงดันตามชนิดกระสุนและสภาพอากาศโดยอัตโนมัติ ทำให้ลำกล้องนิ่งขึ้นและลดการกระเด้งของปากกระบอก เมื่อทดสอบในสนามจริงปืนให้ความรู้สึกนุ่มนวลเวลายิงต่อเนื่อง เป้าหมายกลับเข้าสู่แนวยิงได้เร็ว และไม่เมื่อยล้าแม้ยิงเป็นเวลานาน นอกจากนี้ยังสามารถเปลี่ยนลำกล้องได้อย่างรวดเร็วในไม่กี่วินาที เพื่อให้ยิงต่อเนื่องโดยไม่เกิดความร้อนเกิน ระบบขาตั้งพับและแท่นติดยานพาหนะช่วยให้ใช้งานได้ทั้งในภารกิจเคลื่อนที่และประจำที่ K16 แสดงให้เห็นถึงสมดุลระหว่างพลัง ความแม่นยำ และการควบคุมได้อย่างลงตัว ต่อด้วยระบบความปลอดภัย ซึ่งเป็นอีกจุดที่ SNTMotiv ให้ความสำคัญมากปืนรุ่นนี้มีระบบนิรภัยหลายชั้นเพื่อป้องกันการลั่นโดยไม่ได้ตั้งใจ มีคันเซฟแบบ 2 ด้านสำหรับผู้ถนัดทั้งซ้ายและขวา สามารถเลือกได้ทั้งโหมดเซฟกึ่งอัตโนมัติและอัตโนมัติเต็มรูปแบบระบบบล็อกเข็มแทงชนวนจะทำงานเฉพาะเมื่อโครงปืนล็อกสมบูรณ์เท่านั้น ช่วยป้องกันไม่ให้ปืนลั่นในกรณีตกกระแทกหรือสั่นสะเทือนขณะเคลื่อนที่ นอกจากนี้ยังมีสัญลักษณ์บ่งบอกสถานะกระสุนในรังเพลิงทำให้ตรวจสอบได้แม้ในที่มืดด้ามปืนและโกร่งไกได้รับการออกแบบให้จับถนัดมือแต่ยังป้องกันนิ้วไปโดนไกโดยไม่ได้ตั้งใจ ระบบภายในทั้งหมดสามารถเปิดตรวจสอบได้ง่ายทำให้ผู้ใช้งานสามารถดูแลรักษาและป้องกันปัญหาก่อนเกิดความเสียหายจริง ต่อไปคือจุดขายเฉพาะตัวของ K16 ซึ่งทำให้แตกต่างจากปืนกลทั่วไป จุดแรกคือความยืดหยุ่นสูงสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ทั้งแบบปืนกลเบาและปืนกลกลาง ด้วยการเปลี่ยนลำกล้องหรือระบบป้อนกระสุน ทำให้ปืนหนึ่งกระบอกตอบโจทย์ได้หลายภารกิจ จุดที่ 2 คือการรองรับเทคโนโลยีดิจิทัลในอนาคต ตัวปืนมีช่องติดตั้งอุปกรณ์อัจฉริยะ เช่นกล้องเล็งดิจิทัลหรือระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติ ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดทหารยุคใหม่ จุดเด่นอีกอย่างคือระบบควบคุมแรงถีบและการระบายความร้อนที่เหนือกว่าเดิม ทำให้ยิงต่อเนื่องได้นานโดยไม่สูญเสียความแม่นยำ จุดขายต่อมาคืออัตราส่วนระหว่างน้ำหนักกับความทนทาน ปืนเบากว่ารุ่น 7.62 มิลลิเมตร ส่วนใหญ่ในตลาดแต่ยังแข็งแรงและเชื่อถือได้สูง K16 ยังถูกออกแบบให้ใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ NATO ได้ทั้งหมดทั้งกระสุนกล้องเล็งและอุปกรณ์เสริมช่วยลดภาระด้านการจัดหาและฝึกใช้งาน เมื่อพูดถึงราคา K16 ถูกวางตำแหน่งไว้ในกลุ่มปืนกลอเนกประสงค์ระดับกลางถึงสูง โดยราคาประมาณอยู่ที่ 11,000 ถึง 14,000 ดอลลาร์ต่อกระบอกขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและชุดกล้องที่รวมอยู่ในแพ็กเกจ สำหรับการจัดซื้อระดับกองทัพราคาจะขึ้นลงตามจำนวนและสัญญาการซ่อมบำรุง เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง FN Max หรือ M240 จะพบว่า K16 ให้สมรรถนะใกล้เคียงหรือเหนือกว่า ในราคาที่ประหยัดกว่าอีกทั้งยังลดค่าใช้จ่ายระยะยาวด้วยระบบ modular ที่ไม่ต้องจัดหาปืนหลายรุ่นสำหรับแต่ละภารกิจ และมาถึงบทสรุป SNTMotiv K16 คือผลลัพธ์ขององค์การพัฒนาอย่างจริงจังจากประสบการณ์ของปืนรุ่นก่อนหน้า ผสานความแข็งแกร่งความทันสมัยและความยืดหยุ่นในปืนกลกระบอกเดียว ภายนอกโดดเด่นด้วยดีไซน์เฉียบคมและการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ภายในเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่เพิ่มความน่าเชื่อถือและลดภาระการบำรุงรักษา สมรรถนะยอดเยี่ยมในทุกด้านยิงนิ่งควบคุมง่ายแม่นยำสูงและปลอดภัยจุดขายเฉพาะตัวของมันคือความสามารถในการปรับเปลี่ยนภารกิจ รองรับระบบเล็งดิจิทัล และมีต้นทุนคุ้มค่าในยุคที่สนามรบกำลังก้าวสู่ระบบอัจฉริยะ ปืนกลรุ่นนี้ถือว่าเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตแล้ว แม้จะยังมีข้อสังเกตบางประการเช่นระบบที่ซับซ้อนอาจไม่เหมาะกับประเทศที่มีงบซ่อมบำรุงจำกัด หรือการใช้ชิ้นส่วนเฉพาะอาจทำให้การผลิตทดแทนยากในบางพื้นที่ แต่สำหรับกองกำลังที่มีความพร้อม K16 ถือเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมและตอบโจทย์ในทุกมิติ โดยสรุปแล้ว SNTMotiv K16 ไม่ได้เป็นแค่รุ่นอัปเกรดแต่เป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ของปืนกลประจำการ ที่ผสานพลังทำลายล้างความแม่นยำความปลอดภัยและเทคโนโลยีเข้าด้วยกันอย่างลงตัว หาก SNTMotiv ยังคงพัฒนาและผลิตอย่างต่อเนื่อง เราอาจได้เห็น K16 กลายเป็นมาตรฐานใหม่ของปืนกลทั่วโลกในไม่ช้า และนี่คือการรีวิวเชิงลึกของ SNTMotiv K16 จาก Auto Speed Society ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมแสดงความคิดเห็นว่าจุดไหนของ K16 ที่คุณชื่นชอบที่สุดแล้วพบกันใหม่ในการรีวิวอาวุธและเทคโนโลยีทางทหารรุ่นต่อไป